สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่นะครับ จะเป็น Mitsubishi Triton นะครับ 2.5 GLS นะครับ ตัวนี้จะเป็น 4 ประตูนะครับ ยกสูงนะครับ ตัวนี้ สภาพสวยๆเลยนะครับ ได้มีแม็กใหม่ยางใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับทางด้านหน้าก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าหน้าตัวแบบประหลัดขิกนะครับเขาจะเรียกว่าหน้าประหลัดขิกนะครับตัวนี้ เราดูด้านไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็น ไฟหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเดิมของไททันนะครับ กระจังหน้า ตัวนี้มีไฟตัดหมอกนะครับ มาให้เรียบร้อย นะครับ ครับแล้วก็ล้อ นะครับ ล้อตัวนี้อาจจะเป็นล้อแม็กนะครับ มาให้แล้วนะครับยางมายางดอกยังใหม่อยู่นะครับ ดอกยังเยอะอยู่ นะครับ ตัวนี้ ด้านข้างนะครับดูสีด้านข้างนะครับ มีบันไดนะครับ บันไดขึ้นนะครับ บันไดเหยียบขึ้นนะครับ แล้ว นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะ ก็ติดต่อมาเบอร์ผมได้เลยนะครับ ผมจะลงเบอร์ไว้ให้ และก็ลิงก์ ID Line นะครับ ทักมาสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว 2.5 GLS นะครับ ปี 2011 นะครับ ราคาอยู่ที่ 399,000 เท่านั้นเองนะครับ ราคาเบามากนะครับ 399 นะครับ ตัวนี้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,000 นะครับ 7,000 ถึง 8,000 บาทนะครับ ตัวนี้นี่ทางด้านหลังนะครับ บันไดเหยียบขึ้นนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแล้วก็หาคันนี้เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มากี่คันก็หมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านภายในรถกันดีกว่านะครับ สี่ประตูสวยๆนะครับ ราคาเบาๆ นะครับ ลูกค้าบางคนนะครับ หาสี่ประตูราคาเบาๆนะครับแนะนำเลยนะครับ เจ้าไททันตัวคันนี้นะครับ 2.5 GLS นะครับ ปี 11 ราคาเพียง 399,000 โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทดูเลขไมล์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมเปิดแอร์ นี่นะครับเลขไมล์ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 200,000นะครับ ตัวนี้ นะครับ ไมล์ 200,000นะ เราไม่ได้กอไมล์นะครับ ไมล์แท้ให้ลูกค้าดูไมล์แท้ๆเลยนะครับ ไม่มีการกอไมล์นะครับ นี่นะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ นะครับวิทยุซีดีนะครับ MP3 นะครับ ตัวนี้เล่นได้นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้ มีเก๊ะใส่ของ นะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่ นะครับ จะเป็นเหมือนลายนะครับลายนี้ก็สวยนะครับเหมือนลายตุ๊กแกเลย <laughs> นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ เป็นเบาะผ้าลายเดียวกัน นะครับ ด้านหลังก็กว้างนะครับ นั่งสบาย นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอุ้ยแอร์เย็นนั่นเนี่ยเปิดแป๊บเดียวเอง แอร์เย็นนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องด้านนอกกันดีกว่านะครับ กระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ ปรับ ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับหารถกระบะ4ประตูนะครับราคาเบาๆนะครับมาได้เลยนะครับ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ เซลล์นุนะครับเบอร์ 0895154102 นะครับหรือทัก ID Line มาก็ได้นะครับผมลงลิงก์ไว้ให้นะครับตัวนี้นะครับย้ำอีกทีนึงครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับ4ประตูนะครับตัว 2.5 GLS นะครับปี 2011 นะครับราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทนะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาดูรถมาชมรถก่อนได้นะครับหรือมาทดลองขับก่อนได้นะครับตัวนี้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับโปรโมชั่นเดือนนี้ของผมนะครับฟรีค่าจัดโอนด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ลูกค้านะครับช่วยกันกด ถูกใจนะครับกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเอาคันไหนมาให้ลูกค้าดูเป็นคันต่อไปนะครับ นี่ สวยๆนะครับ โอเคสวัสดีครับ โอเคสวัสดีนะครับ